โห นี่มันทุเรียน พามาดูสวนทุเรียนครับผม ทุเรียนอายุ สี่ ปีเพิ่งออกลูกปีแรก เจ้าของสวนใจดีดี นี่ครับ เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันเลย ก็พากันเดินชมความอลังการของสวน ผมก็มาขอความรู้เอาไว้ เผื่อได้นำไปใช้กับสวนตัวเองบ้างครับ แล้วอะไรเนี่ย เอ้า มันพาแวะมาเก็บเงาะเฉยเลย โอ้ยสู ป้าป้าป้าหาดูทุเรียน เจอลูกสวยๆแล้วก็ตัดลงมาครับ นี่เพื่อนก็ทั้งปีนให้ ทั้งเป็นมือผ่าให้ได้ชิมเลยนะครับ งมๆผ่ากันไป อานางซะสู วิธีการดูทุเรียนลูกไหนสุกไม่สุกนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ บอกเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันดูยังไงวะ ใครรู้เรียกมาบอกเลยนะครับ ได้พากันนั่งกินทุเรียนดิบไปเลย <laughs> หาดูลูกอื่นต่อ โอ้ต้นนี้ดกมากครับ วันนี้ได้ทุเรียนกลับไปบ่มด้วย จริงๆยังไม่ถึงวันตัดนะครับ แต่ก็มีบางลูกที่บ่มสุกได้แล้วครับ รอบหน้าเนี่ยต้องมาสมัครเป็นคนรับทุเรียนแล้วครับ ขอตัวไปซ้อมก่อนนะ